เราต้องล็อกรถอยู่ แล้วก็ใช้ปุ่มปุ่มที่เป็นสัญลักษณ์สตาร์ทเครื่องนะครับ กดค้างไว้ปุ่มบนสุดนะพี่ กดค้างไว้ประมาณห้าวิ พอครบห้าวิเดี๋ยวเราปล่อยแล้วมันก็จะ auto start เอง สตาร์ทเครื่องประตูไม่เปิดนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เรากดรีโมทสตาร์ทไว้แบบเนี้ย ถ้าพี่ไม่กดอะไรในนี้เลย ไม่ไม่ไปแตะปุ่มมันเลย อีกสิบนาทีมันอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะดับเครื่องของมันเอง แต่ถ้าพี่จะขึ้นขับรถพี่กดคลายล็อกที่นี่มันขับได้เลยมันไม่ดับแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าพี่จะดับเครื่องก่อนก็คือเราสตาร์ทไว้แล้วเราจะดับก็กดปุ่มนี้ครับปุ่มสตาร์ทเครื่องเหมือนเดิมกดค้างไว้ค้างไว้ห้าวิมันก็ auto ดับเครื่องไปเลยครับ ดับเครื่องประตูไม่เปิดนะ คือกดรีโมทสตาร์ทเครื่อง กดรีโมทดับเครื่อง ประตูจะอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่เปิดครับ ถ้าจะเข้ารถต้องคลายล็อกก่อนครับ แล้วก็ วิธีใช้ปุ่มครับ วิธีใช้ปุ่ม push start ถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องยนต์พี่ต้องเหยียบเบรกหนึ่งครั้งเหยียบเบรกค้างไว้งี้ แล้วพี่แตะแตะแล้วก็ปล่อยเลยครับพอเราเหยียบเบรกเนี่ยไฟรอบวงสีฟ้ามันจะติดขึ้นมานะครับพอเราเหยียบเบรกปุ๊บไฟมันจะพร้อมสตาร์ทพี่แตะมันสตาร์ทเครื่องเลยสตาร์ทแบบนี้ครับถ้าจะดับเครื่องทำเหมือนตอนสตาร์ทครับเหยียบเบรกก่อนแล้วแตะนะครับแตะอย่างนี้มันก็จะดับเครื่องเลย แต่ถ้าพี่ไม่อยากสตาร์ทเครื่องแต่พี่จะเปิดวิทยุฟังหรือว่าจะชาร์จโทรศัพท์แต่ไม่สตาร์ทเครื่องพี่ไม่ต้องเหยียบเบรกครับ กดเข้าไปหนึ่งทีครับ มันจะเป็นสีฟ้ากระพริบ กดครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็น เอ ที ซี ครับ เอ ที ซี ก็เปิดวิทยุฟังได้ ชาร์จโทรศัพท์ได้ กดอีกครั้งมันจะเปิดไฟหมดทั้งคัน ไฟหน้าปัดเปิดหมดทุกอย่างเลย กดอีกครั้งมันก็จะปิดจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนที่เปิดกุญแจโดยไม่สตาร์ทครับ เอ ที ซี on แล้วก็ off แต่ถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องคือไม่ต้องทำอะไรเหยียบเบรกแล้วจิ้มเลยนะครับ แล้วก็ถ้าพี่กดหนึ่งครั้งนะกดสมมติว่าพี่กดหนึ่งครั้งไม่สตาร์ทเครื่องเปิดเพลงฟังอยู่อย่างเงี้ย แล้วรถมันแบตอ่อนพี่จะสตาร์ทเครื่องไม่ต้องกดครับ ไม่ต้องกดวน พี่เหยียบเบรกแล้วสตาร์ทเลยก็ได้เหยียบเบรกนี้แล้วสตาร์ทต่อได้เลยนะคือถ้าพี่เปิด เอ ที ซี เอาไว้ เปิดเพลงฟังเปิดนู่นนี่เสร็จ พี่จะสตาร์ทเครื่องเพราะแบตมันอ่อนอะไรเงี้ยพี่ก็เหยียบเบรกแล้วก็จิ้มเลย ไม่ต้องกดไป on กด off ไม่ต้องวนนะฮะปกติถ้าเราถ้าเราจะปิดโดยที่ไม่สตาร์ทเครื่องใช่ไหมครับเราเปิด เอ ที ซี อยู่ มันจะวนอย่างเงี้ยครับกดไปอีกทีกดไปอีกทีมันถึงจะปิดอย่างนี้ใช่ไหมฮะกดหนึ่งครั้งเปิดอีกหนึ่งครั้งเปิดอีกหนึ่งครั้งปิด แต่ถ้าพี่เปิดเอาไว้อยู่อย่างเงี้ยแล้วพี่ฟังเพลงอะไรของพี่อยู่พี่จะสตาร์ทเครื่องเลยพี่ก็เหยียบเบรกแล้วก็จิ้มเลย ไม่ต้องไม่ต้องกดวนครับ แล้วก็ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องขับรถครับ มันจะมีระบบ auto ล็อกประตูให้อัตโนมัติครับมันจะมีล็อกประตูทั้งสี่บานให้อัตโนมัติเลย Auto ล็อกให้
มันล็อกล็อกเองตั้งแต่ยังไม่ได้วิ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยอยู่กับที่อย่างนี้ก็ล็อกได้เลยก็ auto ล็อกให้สี่บานนี้เลย แล้วก็ในระหว่างที่เราขับรถนะครับเราจอดแวะทำธุระเข้าห้องน้ำแวะปั๊มแวะอะไรพี่ลงรถโดยไม่ต้องดับเครื่องได้ครับถ้ามีคนอยู่ในรถที่สตาร์ทเปิดแอร์ไว้อย่างเงี้ย ลงมาปุ๊บพี่เอารีโมทกดล็อกเลย ล็อกไว้อย่างนี้ได้ประตูไม่เปิดพี่ไปธุระได้เลยไปไหนก็เรียบร้อยกลับมาพี่จะขึ้นรถก็คลายล็อกขึ้นขับต่อได้เลยไม่ต้องดับเครื่อง ก็คือปกติเราเดินทางไกลมันดับเครื่องเลยมันมีปัญหาเครื่องยนต์ส่งผลเสียใช่ไหมพี่ก็สตาร์ททิ้งไว้นี่เลย ลงมาพี่กดรีโมทล็อกไปธุระได้เลย กลับมาคลายล็อกขึ้นขับต่อเลย ก็ ดับเครื่องยนต์ครับอย่างนี้ ถ้าเราดับเครื่องยนต์ประตูมัน auto คลายล็อกให้หมดทั้งสี่บานเลยนะครับแล้วก็ไอตัวปุ่ม push start เนี่ย มันเป็นการขโมยด้วยคือถ้าพี่ล็อกไว้แบบนี้ นะพี่ล็อกเอาไว้ปุ่ม push start เนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ได้มันจะไม่ให้ใช้ นะครับมันจะเป็นระบบการขโมยแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ล็อกไว้มันจะสตาร์ทไม่ได้ ถ้าพี่จะใช้รถรถพี่ต้องไม่ล็อกนะครับต้องไม่ล็อกแบบนี้ ต้องไม่ล็อกเครื่องเลยถึงจะสตาร์ทได้ ทีนี้ ตัวรีโมทมันจะมีระบบ smart key ด้วย smart key ก็คือ ถ้าพี่ถือรีโมทสองตัวเดินห่างไปจากรถโดยไม่ล็อกรถเลยมัน auto ล็อกให้อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเทียบให้ดู ตัวรีโมทนี่จะเป็น เป็น keyless ในตัวนะครับถ้ารีโมทไม่อยู่ใกล้รถเลยสองตัว ก็จะ auto ล็อกให้ถ้าพี่ถือรีโมทเข้าใกล้ระยะหนึ่งเมตรครับมันจะ auto คลายล็อกก็ขึ้นรถอัตโนมัติเลยไม่ต้องกดอะไร แบบนี้ครับทีนี้ไอ้เจ้าตัวรีโมทเนี่ยมันเป็น smart key ใช่ไหมพี่อยู่บ้านอ่ะพี่ถือรีโมทเดินเข้าใกล้รถเดินไปเดินมามันล็อกคลายล็อกคลายใช่ไหม มันปิดได้ครับปิดก็คือพี่กดรีโมทล็อกไปหนึ่งครั้ง แล้วพี่กดรีโมทล็อกไปหนึ่งครั้งแบบเนี้ย smart key มันจะไม่ทำงานละพี่จะถือรีโมทเข้าใกล้เดินไปเดินมามันไม่ล็อกไม่คลายละ แต่ถ้าพี่ขับรถอีกรอบนึงคือคลายล็อกแบบนี้แล้วพี่ไปขับรถอีกระบบมันก็จะเปิดอัตโนมัติของมันเองอีกทันทีสมมติว่าพี่ไปห้างไปธุระใช่ไหมลงรถเดินไปเลยลืมล็อกรถเดี๋ยวมัน auto ล็อกให้เท่ารีโมทไปด้วยนะครับถ้าถือรีโมทเข้ามาใกล้มันก็ auto คลายล็อกขึ้นรถได้เลย แต่ถ้าอยู่บ้านอย่างเงี้ย แนะนำเลยครับกดปิดอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็ตัวรีโมทมีกุญแจซ่อนอยู่ในนี้ครับ อ่ะพี่ มันจะมีลูกศรอยู่ตรงเนี้ยอ่ะพี่สไลด์ตามลูกศรที่มันชี้แล้วพี่ดึงเอาดอกออกมาได้ มีดอกซ่อนอยู่นี่ตัวหนึ่งดอกเนี่ยพี่เอาไว้ใช้เปิดประตูได้ ใช้ซ่อมรีโมทก็ได้ถ้ารีโมทพี่ถ่านหมดพี่เอาดอกออกมาแล้วเนี่ยครับมันจะมีที่ล็อกของมันอยู่ตรงนี้เอาดอกสอดเข้าไปอย่างงี้ บิดเลยเห็นไหมครับ พอบิดปุ๊บรีโมทมันแยกออกจากกันได้เลยมันไม่มีถ่านไม่มีน็อตมีถ่านอยู่นี้พี่เปลี่ยนถ่านเสร็จก็ปิด แค่นั้นแล้วก็ประกอบอย่างนี้ได้เลยนี่นะ ไอ้นี้ใช้แบตเตอรี่สองศูนย์สามสองเซเว่นมีขาย พี่แกะตัวอย่างเดินเข้าไปเซเว่นเอาถ่านแบบนี้เดี๋ยวเขาหยิบให้พี่เปลี่ยนแค่นั้นเลยครับ